คุณกำลังฟัง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า Smile Thailand
คุณฟังคะกลับมาช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราต่อสายไปที่สหรัฐอเมริกาเลยนะคะจะไปดูความคืบหน้าในการกู้ซากรถของสองนักศึกษาไทยที่ประสบอุบัติเหตุแล้วก็ตกลงไประหว่างฟรีเวย์ทางไป Kings Valley นั่นเองนะคะช่วงนี้ค่ะเรามาติดตามกับทีมของสยามทาวน์ ยู เอส นะคะซึ่งก็เป็นผู้ที่เกาะติดเรื่องนี้คือตอนนี้เนี่ยข่าวคราวก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการบอกว่าจะลงไปกู้ซากรถวันที่เก้าเห็นว่าเลื่อนไปก่อนด้วยสภาพอากาศแล้วก็ความคืบหน้าล่าสุดจะเป็นอย่างไรจะได้ติดตามกันส่วนฝ้าของครอบครัวเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องนี้นะคะก็ยังมีความไม่พอใจอยู่แล้วความไม่พอใจเนี่ยลามไปถึงชุมชนชาวไทยที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาสื่อของอเมริกาเองก็ให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากขึ้นด้วยนะคะ
แล้วก็มีความพยายามจากครอบครัวคนไทยที่บอกว่าเอ๊ะถ้าอเมริกากู้ไม่ได้เนี่ยเอ๊ะจะขอวีซ่าเอาหน่วยกู้ภัยคนไทยไปกู้ไหมแหม
ค่ะ อ่าใช่ใช่ ก็เห็นว่าจะเดินทางไปยื่นคำร้องในในส่วนนี้เนี่ยที่สถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทยวันนี้นะคะช่วง สิบนาฬิกาคือที่เขาจะไปเนี่ยคือจะไปทำการยื่นขอวีซ่าให้กับทีมช่วยเหลือของประเทศไทยจะขนคนไทยไปเองเลยเป็นทีมที่จะไปช่วยเหลือแทนทีมสหรัฐนะคะคุณสุภกิจ ภัทรธีรานนท์ทีมข่าวของสยามทาวน์ ยู เอส สื่อไทยที่เกาะติดเรื่องนี้มาตลอดอยู่กับเราที่นี่ค่ะสวัสดีค่ะคุณสุภกิจค่ะ
ก็หลังจากที่ทางญาตินะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ กับเปิดใจกับทางสื่อ ในอเมริกาแล้วก็สื่อบางสื่อในไทยนะครับเมื่อตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา
ครับ
ค่ะ
กระแสกดดันมาเรื่อยๆนะครับรวมถึงตัวของ
ค่ะ
สื่อต่างประเทศสื่ออเมริกาที่ ใน โลกด้วยนะครับที่เราได้ประสานไปให้เขาเข้ามาทำข่าวก็ทีวี
ค่ะ
ท้องถิ่นเรียบร้อย นะครับ
อืมค่ะ
เอ่อ ตอนนี้คือ มีการเอ่อเรื่องที่หนึ่งคือมีการ รวมกันของห้าสมาคมไทย
อืม
นำโดยคุณศรีวงศ์อาศิษย์ครับเป็นนายกสมาคมไทย ของแคลิฟอร์เนียภาคใต้เนี่ย
ครับ
ได้มี plan กันว่าถ้าเกิดว่าการกู้ ร่างแล้วก็รถของน้องนักศึกษาเนี่ยยังมีความล่าช้า ยาวไปจนถึงต้นสัปดาห์เนี่ยอาจจะต้องมีการรวมตัวกันเพื่อแสดงสัญลักษณ์ครับ
ค่ะ
ให้ทางเจ้าหน้าที่รัฐทราบว่าทางผม
อืม
การ กู้ภัยในครั้งนี้อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องที่สอง ทาง ท่านกรุงศรีใหญ่นะครับ ท่านอารีแสงรัตน์เนี่ยได้มีการ ประสานไปยังหน่วยงานต่างๆซึ่งเป็น หน่วยงานที่เขาทำงานกันอยู่แล้วนะครับในเมืองลอสแอนเจลิส
ครับ
ก็จะมีนายกเทศมนตรี เป็นสำนักงานของนายกเทศมนตรี ของ แอล เอ นะครับ
อือฮึ
แล้วก็มี เอ่อผมดูนิดนึงมี มิเชลพาร์คนะครับเป็นเอ่อเป็น supervisor ของบอร์ดของเอ่อทาง Orange County เป็นหนึ่งในคณะคณะกรรมการบริหารในนั้นนะครับ
อืมอืมมิเชลพาสกิลอ่าครับ
คนนี้จะเป็น คนคนนี้จะเป็นคนที่มีบทบาทกับเอ่อชุมชนไทยพอพอสม เขาจะคลุกคลีกับคนไทยจนคือเป็นลูกครึ่งเกาหลี
อืม
แต่ว่าเขาพูดกับทุกคนว่าเขาเขาเป็นเกาหลีกับเป็นเกาหลีและไทยผสมกันเพราะว่าเขาจะมางาน คนไทยที่เป็นงานไทยทาวน์บ่อยครับเขาก็จะเป็นคนที่ผลักดัน
อืม
หรือช่วยพุช ช่วยเร่ง การกู้ภัยหรือการประสานงานในส่วนต่างๆได้ได้อย่างมากนะครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้คือส่วนที่ที่เป็นเอ่อพวกสสแล้วก็นักการเมืองก็ก็มีส่วนช่วยด้วย
อืม
ในการประสานคือตอนนี้เหมือนว่ากระแสมันเริ่มกดดันเข้ามาที่ตัว
ค่ะ
หน่วยงาน sheriff ในเมืองเฟรสโนแล้วแล้วก็ล่าสุดได้รับรายงานว่า เอ่อมีการให้ เอ่อทาง sheriff ได้มีการประสานให้ทหารนะครับแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าเป็นทหารหน่วยไหน
อืม
เอาเฮลิคอปเตอร์ลำเล็กบินสำรวจแล้ว
อืม
อืม
เพราะว่าลำใหญ่มัน
มันลงไม่ได้
มันลงลำบากนะ
อาจจะมีความติดขัด
อืมอืม
ใช่ใช่เพราะมันมันอาจจะเป็น ภูเขาที่มันแคบ
อืม
คือตอนนี้เริ่มมีการ ครับว่าภายในไม่กี่วันเนี่ย
ค่ะ
มีเคลื่อนไหวในในเชิงที่เป็นเชิงบวก มากขึ้นนะครับ
อืม
เพราะว่าด้วยด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นคนไทยในในเมืองไทยเองหรือว่าที่สหรัฐอเมริกาเองก็เช่นกัน
ค่ะ
แล้วผมได้เห็นล่าสุดเนี่ย ในเมืองไทยก็มีการเคลื่อนไหวแล้วนะครับน่าจะมีการเคลื่อนไหวแล้วถ้าตามกำหนดก็คือ
ค่ะ
วันนี้ สถานทูตสหรัฐที่ถนนวิทยุนะครับ
ค่ะ
อืม
เวลาสิบนาฬิกา จะมีการ เอ่อ น่าจะเป็นการแสดงสัญลักษณ์เช่นเดียวกันอาจจะเรียกว่าประท้วงของนักศึกษา
อืม
กลุ่มนักศึกษานะครับเดี๋ยวผมดูนิดนึง
ค่ะ
เป็นตัวแทนญาตินะครับนักศึกษาชาวไทย
อืม
จะเดินไปยื่นคำร้องนะครับ
อืม ค่ะ อ่ะสรุปสั้นๆนิดนึงคุณคุณสุภกิจตกลงว่าการเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยตอนนี้วันเวลาที่กำหนดแน่ชัดยังไม่มีใช่ไหมคะ
ที่ ยังไม่เอ่อล่าสุดคือเลื่อนใช่ไหมครับจากที่ว่าเดิมเป็นวันที่เก้า
อืม
ค่ะก้าวเลื่อนไปก่อน
สิงหาคมเก้าเลื่อนไปก่อนแต่เขาให้ ไทม์ไลน์มาประมาณว่าวันที่เอ่อภายในอีกสองถึงสามวันครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะคุณสุภกิจเดี๋ยวมีความคืบหน้าเราติดตามกันต่อ
เดี๋ยวเราติดตามกันต่อนะครับคุณสุภกิจครับขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณสุภกิจ
ครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ